อุ้ยกัดกัดกัด อู้อู้ อู้เพื่อนเพื่อน อ่ะก็กราบสวัสดีนะนะนักตกปลาทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sam Sarawut นะครับผม ก็ สำหรับวันนี้ จะออกมาเดินไปช่อนคลองนะครับผม โดยจะมาตกในสไตล์เท็กซัสนะครับผม หมายวันนี้ก็จะเป็นหมายคลองธรรมชาตินะอยู่ เส้นบางนาตราดนะครับผม เป็นคลองที่ตัด ตัดผ่านเส้นบางนาตราดเลยนะครับผม อันนี้ก็ ประมาณจะเก้าโมงแล้วสายแล้ว ก็ จะลองออกมา เดินดูนะครับผมไม่รู้ว่า จะมีตัวกัดไหมวันนี้ น้ำค่อนข้างที่จะ เริ่มเริ่มมีกลิ่นแล้วนะเริ่มเน่าแล้ว สภาพหมายก็สวยนะถ้าน้ำดีผมว่า เด็ดเลยหมายนี้ ก็ ไม่ได้ทำคลิปนานมากเลยนะ <laughs> หลังจากที่หายไปน่าจะประมาณเดือนหนึ่งได้เลย อ่ะเดี๋ยววันนี้ก็จะมาลอง เดินช่อนคลองดูนะ วันนี้จะรอดไหมหรือว่าแห้ว นะผมก็สำหรับอุปกรณ์ที่นำมาใช้ในวันนี้นะ เอ่อผมเพิ่งได้คันมาใหม่นะก็คือ จะเป็น บาซอนนะ บาซอนตัวนี้ก็จะเป็นเวทนุ่มลงมาหน่อยก็คือ เอ่อ หกขีดสิบสี่นะ จาก คลิปที่ผ่านๆมานะของผมก็จะใช้อยู่ แปดขีดสิบหกนะครับผมแต่ถามว่า ตีได้ไหมก็ตีได้นะแต่ว่า ถ้าเอามาเล่นในแนวเท็กซัสเนี่ยมันจะตึงไปนิดนึงนะ ก็ ถ้าอยากให้เหมาะสมนะครับผมเล่นสนุกอะไรเนี่ยก็เวทประมาณนี้กำลังดีนะครับผมสำหรับเหยื่อที่มีน้ำหนัก สามจุดห้า กรัมขึ้นไป แล้วก็ไม่เกิน เจ็ดกรัมเนี่ยครับผมก็ถือว่า ใช้ดี เดี๋ยววันนี้จะมาลองดูว่า เอ่อ action คันหรือว่า sense คันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวท้ายคลิปถ้าเกิดว่ามีผลงานก็เดี๋ยวจะมาเล่าสู่กันฟัง ครับผมโอเคครับเดี๋ยวตามไปดูกันเลยดีกว่า นะวันนี้จะมีตัวไหม โอเคครับผมเดี๋ยวลุยกันเลยครับ เหยื่อที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็น ปลายางนะ ปลายางของ ซีแมน วันนี้เอามาสองคันนะมีสปิน นะแล้วก็ เบสแคตติ้ง ตัวเนื้อยางค่อนข้างที่จะนุ่มนะ ดูดิ มียายกับหลาน ตัวสปินนี่ผมจะต่อเป็น ช็อคกับ กิฟไว้นะ ผมได้เหยื่อตัวใหม่มา <laughs> เป็นเหยื่อยาง กบยางนะกบยางดำน้ำ ของน้าน้าอะไรนะ น้าชอเก้าห้องหรืออะไรเงี้ย จำไม่ได้นะ ก็เดี๋ยวจะ ในท้ายคลิปก็อาจจะเอามารีวิวให้ดู เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว เล่นปลายางก่อน โอ้นุ่มมากเลยอะ ค่อนข้างที่จะนุ่มนะ เดี๋ยวไม่รู้ action จะออกไหม ตัวเล็กฮะ เท่าไหร่อ่ะสองจุดห้านิ้วเออสองจุดห้านิ้ว เอ่อ ตัวตะกั่วที่ผมใช้นะจะเป็น Tungstan สองจุดเจ็ด กรัมเฮ้ยตัวนี้เท่าไหร่อุ้ย น่าจะ สามจุดห้า ป่ะ น่าจะค่อนข้างที่จะหนักเดี๋ยวดูไปก่อนนะว่า action จะออกไหม ตัวเบ็ดใช้เป็นเบอร์หนึ่งนะครับ หนึ่งโอ เซ็ตค่อนข้างนุ่มนะ โอ้โห เออสุดยอด ค่อนข้างที่จะโอเค น้ำหนักค่อนข้างที่จะเบานะครับ ตัวคันนี้ยาวหกฟุตหกนะครับ Action ที่ใช้ก็ กอกอยกยกนะครับผม ผมจะตีแปะขึ้นฝั่งนะ ไม่ใช่ โอ้ตกใจหมดเลย นึกว่าปลากัดนะครับ สะดุดอะไรสักอย่าง หมายนี้ก็ มีนักตกปลาหลายท่านมานะ กัดครับ โหไปแล้ว อยู่ เฮ้ยย้อนว่ะเพื่อนๆย้อนดิ ย้อนเหรอ โอ้ คายเหรอ มันอมเฉยๆนะ อมเฉยๆอ่ะเบ็ดผมยังไม่เปิดเลยนะ เฮ้ย โหตามมาถึงนี่ ไอเราก็นึกว่า ปลาช่อนเล็กเหรอ อ่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราตีเท็กซัสไป <laughs> สักระยะหนึ่งแล้วนะ ไม่มีอาการเลยนะมีกัดบ้างแต่ว่า ยังไม่ประสบผลสำเร็จนะเดี๋ยว ก็ จะมาลองใช้เหยื่อ เนี่ย เหยื่อยางใต้น้ำดูนะ สำหรับหมายแบบนี้ก็ ต้องลองนะไม่ลองไม่รู้นะครับผมเดี๋ยวลองไปลองดูก่อนว่า จะเป็นยังไง โอ้ ผิวน้ำไม่เอาเลยนะเพื่อนๆ เอ่อแล้วก็เท็กซัสเนี่ย ไม่เอาเลย คือตัวนี้จะดีก็คือว่าสามารถตีใต้น้ำได้แล้วก็ผิวน้ำได้นะ อุ้ยกัดกัดกัด อยู่ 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 อยู่โอ้โห โอ้โหเพื่อนโอ้โห โอ้โห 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 ใส่ดี โอ้โห โอ้โหโอ้โห ดูดิดูดิ โอ้โอ้ เจอบอสแล้วเพื่อนๆโอ้โห โอ้โหเอาขึ้นยังไงเนี่ย ด้วยอัดไว้นี่โอ้อัดอยู่ โอ้ตายแล้ว ตะลิ่งก็ไกล โอ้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  โอ้ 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 โอ้เจอบอสแล้วของนี่ เอาขึ้นยังไงล่ะทีนี้ โอ้ เฮ้ย ยกไม่ได้อ่ะกลัว แต่ว่ากลืนเลยนะเพื่อนๆกลืนเลย โอ้ โอ้โอ้ โอ้ โอ้โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ตะลิงอยู่นู่นนะ ไม่ได้อะ เดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งนี้ไว้กัน โอ้ อึ๊บ เฮ้ย โอ้โห ลงมาเรียบร้อยแล้วนะ โอ้โหไซส์นี้ อึ๊บ โอ้ย ดูดิเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะให้ดู เดี๋ยว ขอขึ้นแป๊บนึง โอ้เละ โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ โอ้ มา เข้าลม เปลี่ยนมาใช้กบยางดำน้ำนะ เห็นผลเลยนะเพื่อนๆ โอ้โห ดูไซส์ โอ้ ดูดิ โอ้ เบลอเลยนะ โอ้ดู อ่ะเดี๋ยวผมจะเทียบกับ ความยาวของคันให้ดูนะ ดูดิ ดูดิ โอ้โห ดูดิเพื่อนๆ ไซส์ใหญ่นะ แหม สุดยอดจริงๆเลย พอเปลี่ยนมาใช้กบยางดำน้ำนะ ดู อ่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่า ลงคอยังไง ดูดิ เห็นปะ อืม โอเคครับเดี๋ยวแต้มนี้ก็เดี๋ยวจะ เก็บไว้นะ ไม่รู้ว่าเขา จะทำอะไรกินหรือเปล่า มันตัวใหญ่นะ โอเคครับ ตัวละประมาณแปดสิบบาทเนี่ย
อย่างนี้
ตัวเนี้ยใช่ใช่ครับ มันตีผิวน้ำได้แล้วก็ใต้น้ำได้
ผมจะถ่ายรูปให้นะ ถ้าได้ได้ปลาอย่างนี้จะมาทุกจะมาอีกนะ
อ๋อ
นี่อยู่ที่หินลายเนี่ย
อืมครับ ชัด เอาออกมาได้นะอาโก รอยฟัน <laughs> ผมก็ไม่คิดว่ามันจะมีตัวใหญ่ขนาดนี้อยู่นะเนี่ย
วันนู้นผมกลับมาตกอยู่ใช่ไหม วันนู้น
อ๋อ
อืมเข้าเข้าแบบนี้ไหม ฝั่งนู้น
อ๋อมีคนได้เหรอ
ไม่ได้ มันมาขึ้นมาขึ้นมา
อ๋อมันขึ้นมา
มันขึ้นมา
อืม
ไปแล้วพี่
ได้ครับผมครับ
ไปที่มากันได้ไป
ก็ เมื่อกี้นะ พี่อาโกเข้ามาขอถ่ายรูปเหยื่อแล้วก็ตัวปลานะ <laughs> พี่เพื่อนบ้านเรา อ่ะ เมื่อกี้ขึ้นมาบนฝั่งนะ ขาดพอดีเลยนะเพื่อนๆ <laughs> เกือบไม่ได้กินแล้ว โอ้โห ถือว่า สุดยอดเลยนะ สู้ได้ดีมากเลย โอเคครับผมก็ สำหรับวันนี้ก็น่าจะพอไว้เท่านี้นะครับ ก็สายมาอากาศเริ่มร้อนนะครับผม ก็ วันนี้ก็ได้ไปหนึ่งแต้มนะ แต่เป็นผลงานของกบยางดำน้ำนะครับผมเป็นปลาช่อนไซส์ดีเลย ส่วนเท็กซัสวันนี้ก็ค่อนข้างที่จะฝืดนะเพราะว่า มีตัวกัดอยู่นะแต่ว่า ผมน่าจะพลาดเองอะ มันกัดไม่ได้ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็วัดหลุดด้วย ก็ ยังไงก็ฝาก น้าๆพี่ๆนะครับผมกดติดตามช่องของผมไว้ด้วยนะครับผมหรือว่ากดถูกใจ แสดงความคิดเห็นใต้วิดีโอได้เลยนะครับพูดคุยกันได้ ครับผมเดี๋ยว คลิปหน้าก็เดี๋ยวลองดูว่าเราจะไปตกปลาในสไตล์ไหนนะ หมายก็ก็คงละแวกแถวกรุงเทพนี่แหละนะครับ ค่อนข้างที่จะหาหมายตกยากอยู่ นะยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมยังไงก็ ไว้เจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ